พี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่แนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับจังหวัดจันทบุรีพี่อำนาจแสนพรหมตรงชื่อเล่นชื่อแหลมทุเรียนของอ่าพี่แหลม
อ่ะ ผมอำนาจแสนพรหมครับเล่น อ่าชื่อเล่นแหลมครับ ครับ ที่ประมาณได้ไหมครับว่า
เอ่อ ตรงนี้ประมาณ
อ่ะตรงนี้ประมาณสามไร่
ประมาณสามไร่ทุเรียน
นะไร่หนึ่งประมาณยี่สิบสองต้นทั้งเล็กทั้งน้อยก็ประมาณแปดร้อย
ทีนี้ทำยังไงเป็นยังไงพี่ถึงได้ใช้คู่นี้อ่ะ
คุยว่าของเขาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อย่างนั้นนี่หนึ่งชุดลองดู
อ่า อ่า หนึ่งชุดซื้อลองดู
แล้วพอใช้ไปใช้มา มันบวกสิเนี่ยถ้าต้นไม้เปลี่ยนสีเลย
ต้นไม้เปลี่ยนสีเลย
พอฉีดออกมาถ้าหกเจ็ดวันเนี่ยจากเหลืองๆสีๆนะมันจะเปลี่ยนไปเขียวๆก่อนพอหกเจ็ดวันเนี่ยเห็นจะเห็นผลแล้วมีมีเขียวมาแล้วเหมือนตอบสนอง
เห็นแล้ว อืม
แล้วสิบอีกประมาณสิบวันละฉีดทิ้ง
ครับ
มันก็ดีบวกไง
มันก็ดีขึ้นมาอีก
ประมาณฉีดสามทีกับประมาณหนึ่งเดือน
ครับ
เห็นผลชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย
ผิดพันธุ์นี่ควรใช่เออจนบัดนั้นจนมาถึงวันนี้สี่ปีหนึ่งต้นเนี่ยไว้ได้มากขึ้นสมควรว่าอย่างตัวนี้ประมาณสามสิบลูกยี่สิบห้าสามสิบ
นั้นเลย ครับ
เนี่ยตอนนี้ผมมองประมาณห้าสิบลูกเพราะลูกอยู่ประมาณสามกิโลครึ่ง
อืม เออ
โดยเฉลี่ยในต้น
ครับ
เรื่องนี้ก็ถือว่าบวกละแต่นี่ผมมองค่อนข้างจะเสมอ
ถ้าเป็นปกติแล้วหรือพี่จะเอาไว้ขนาดไหนยังไง
ก็เป็นปกติทั่วไปก็ต้องไว้ไม่เกินยี่สิบลูก
ไม่เกินยี่สิบลูก
ฮะ
ฮะ
ทุกต้นนั้นเนี่ยมีผ่านห้าสิบไปเลยบางต้น
ผ่านห้าสิบหมดเลย
บางต้นเป็นร้อย
อืม
คือเราเราไหว้แบบอยากไหว้เลย
อยากไว้ไว้เอาเลย
นะก็บางต้นผมมีถึงร้อยเก้าสิบลูก
เออก็เอาไว้อย่างนั้นอ่ะมันเป็นพวงก็เอาไว้เป็นพวง
ครับ ก็มันผ่านไส้แล้ว
มันผ่านไซส์แล้วก็เลยเอาไว้ไป
ฮะ ครับเพราะเราไม่ต้องไปใช้ตัวอื่นให้มากมายด้วย
ไม่ต้องใช้ตัวอื่นให้มากเลย
บางคนต้องขนอะไรนะไม่รู้เราไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาเนาะ
ครับ
เอามาใส่มาใส่เป็น
ไอ้นี่ไอ้นั่น
เอาประเภทยาคนบอกก็มียาผีบอกก็มี
อ่า
จานเดียวจบละ
แบบจบเลยแบบ
ฮอร์โมนนี่ถอดทุกตัว
ทุกตัวเอาออกหมดเลย
ฮะ ยาฆ่าแมลงยาลาปกติแต่ฮอร์โมนดึงออกได้เลย
ของคนอื่นไอ้อะไรนั้น
อ๋อท็อปเข้าลูก
โรคท็อป
น้องอาหน้าแล้วเนี่ยเขาบอกเฮ้ยท็อปกำลังเข้าเว้ย
อ่า
แล้วก็เดินดูของเราเราไม่ได้ใช้ยาวิเศษเกินเขานะ
อ่า
เหมือนเหมือนเขา
ครับ
แต่ของเราเจอลูกหนึ่ง
เจอลูกหนึ่ง
เขาเจอก็เป็นร้อยโลแล้วนะ
เขาเจอกันเป็นร้อยโลแล้วนะแต่ของเราเนี่ยนะ
เออเจอหนึ่ง
กี่ร้อยต้นไปเจอลูกเดียว
นะฮะ
โอ้โห
ทุเรียนเราก็เป็นหมื่นดูเหมือนเขาแต่เราเจอหนึ่งลูกละ
อืม อ่า
แต่เขาเจอกันเป็นร้อยละ
อ๋อ
มันก็แตกต่าง
นี่คือความชัดเจนที่ที่ใช้ไอ้คู่หูเปอร์เซ็นต์ตัวนี้แล้วก็โรคต่างๆมันก็จะแบบน้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงพี่แหลมใช้มาสี่ปีแล้วปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วเห็นว่าปีนี้ผลผลิต
อ่า นะฮะ ดีครับปีนี้ถ้าธรรมชาติไปทำลายผมว่า
ดี
ผมกล่าวว่าสี่สิบกว่าตัน
สี่สิบกว่าตันแน่ๆ
นะในทุเรียนประมาณร้อยแปดสิบห้าต้น
ร้อยแปดสิบห้าต้นสี่สิบกว่าตันแน่ๆจากที่สมัยก่อนเคยได้ก็คือ
ผมก็ได้มายี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบตัน แต่ปีนี้กะถึงแน่ๆสี่สิบตัน
เพราะมันมันมันถึงมาทุกปีไงตั้งแต่ใช่สี่ปีมันถึงมาทุกปีเลย
ครับ อืม
สามแปดสามเก้าสี่สิบสามแปดสามเก้าสี่สิบ
อืม อืมแต่ก่อนนั้นไม่ใช่
แต่ปีนี้มันดกกว่าทุกปีนะแต่ผมว่าต้นทุนไม่ต่าง
นะครับ แต่ไม่ต่าง
แต่ความต่างคือมันดีฝ่า
ดีกว่า
มา
ผลผลิตได้มากกว่า
อ่ามันดีฝ่า
อ่าทั้งนั้นที่เอาประมาณการว่าต้นทุนเนี่ยใกล้ๆเคียงกันเลย
มาใกล้เคียงกันเนี่ย
อ่าเพราะ
แต่ความจุกจิกมันน้อย
อ่า
หลักวิชาการเคมีตัวนั้นต้องไม่ใช่อย่างนี้เคมีตัวนั้นต้องไม่ใช่อย่างนี้
อืม
วิชาการเหล่านี้เราไม่เรียนตัดทิ้งเลย
อ่า
ไม่ต้องไปศึกษามันนะ
มาถึง ไม่ต้องศึกษา
จบ
คู่นี้เลย
จบแล้ว
ถึงเวลาฉีดพืชฉีดพืช
มันฉีดมันฉีดแดดทุกระยะจริงอ่ะ
ฉีดได้ทุกระยะ
เนี่ยใบอ่อนสมมติมันฉีดลูกเลย
ครับ
บางคนก็บอกเขากลัวใบอ่อนได้ลูกหลวงหมด
อ่า
บอกมึงฉีดอีกแพนไปเลย
ครับ
อาหารให้ลูกก่อน
อ่า
เพราะว่าใบไม่ส่งลูกเราส่งให้มัน
เออ ส่งให้มันเองโดยตรงเลย
อ่ามันก็อยู่ได้ ใบก็มีอาหารกินลูกมีอาหารกินอยู่ได้
<laughs> อ่าอ่า
บอกแต่ใบอ่อนทั้งสวนนั่นน่ะ
อืม แล้วอีกอีกจุดหนึ่งที่พี่แหลมบอกว่าเอ่อใช้ที่ใช้ตัวนี้มาตลอดจุดหนึ่งที่สำคัญเลยคือการที่ อะไรทุเรียนเขาฟื้นจะฟื้นตัวอะไรอ่ะก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงก่อนหน้าที่ใช้
อ๋อ คือหลังเก็บ หลังเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะฟื้นตัวยาก
หลังเก็บเกี่ยว ฟื้นตัวยากทุเรียนจะฟื้นตัวยากมาก
เราต้องขบวนการลาดฮิวมิกเรียกหลากไปซื้อปุ๋ยคอกมาใส่
ครับ
อ่าบางคนต้องฝังเข็มอะไรนะผมอะไรต้องรู้นะ
โอ้โหสารพัดสารเพที่จะเอาให้มันฟื้นตัว
อ่า หลังจากนี้พอเราใช้นี่ปั๊บนะ
ใช้คู่นี้ปุ๊บ
หลังเก็บเกี่ยวหนึ่งเดือนไม่ต้องใส่ปุ๋ยฉีดเวอร์แพนไปเรื่อยๆไม่ต้องใส่ปุ๋ย
หลังเก็บเกี่ยวหนึ่งเดือนไม่ต้องใช้ปุ๋ย ฉีดคู่นี้เลยปึ๊บ
เพราะกระบวนการที่เราเล่งเล่งลูกมันเนี่ยอยู่ในปุ๋ยดินเนี่ยมันกินอยู่หมดแล้ว
ใช่
พอเราใส่นี่ปั๊บเรียกหลากใหม่มากินของตัวข้าง
อ่า
อาหารที่พร้อมใช้งานเลยจะไม่ต้องปรุงแต่งกันนะ
อ่า
พอใส่ใหม่ต้องปรุงเจ็ดวันแปดวัน
อ่า
อยู่ไหนกินนี่ปรุงคอยแล้ว
ปรุงคอยแล้วรอแล้ว
หลังจากนี้มีหลากมากิน
แต่ไม่มีรากเลย
ฉีดบ่อยๆนี่มีหลากมากิน
อ่า โอ้โห
ว่าใบสองเราก็ใส่ปุ๋ย
ใบสองค่อยใส่ปุ๋ย
เคยใส่สองโลโลเดียวพอ
พี่พี่แหลมทำทุเรียนมากี่ปีแล้วครับ
ผมมองประมาณยี่สิบเอ็ดปีมั้ง
ทำมายี่สิบเอ็ดปี
นี่รุ่นผมนะรุ่นพ่อก็ทำมันดึกดำบรรพ์กันเลย พี่น้องผมนี่ครอบครัวเวอร์เพนสบายเลย
ครอบครัวมันได้สบายเลยใช้หมด
เนี่ยสามสี่คนสามร้อยสามสามสี่ร้อยตันได้เลย
โอ้โหตลอดสามสี่ปีนี้ใช้มาตลอด